คุณโชครับไว้เถอะค่ะ
หินน่ะแย่มากนะ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ คุณด้าตกใจไหม
ไม่ตกใจหรอกค่ะ แล้วก็ไม่คิดจะเอามาใส่ใจด้วย เพียงแต่ว่าคนบ้าระห่ำอย่างนี้ คุณโชคน่าจะเก็บเอาไว้ที่ไร่นะคะ ไม่น่าจะปล่อยให้มาเปะปะกับสังคมมนุษย์ สวัสดีค่ะ
ชื่อ ไม่มีมารยาท จากเวลามีลา
ทะลึ่ง
นี่ทำไมหินถึงได้เกเรอย่างนี้เนี่ย คุณด้าจะตกใจแย่
<laughs> นะครับน้าเชื่อผมเถอะว่าเธอก็รู้ว่าผมแกล้ง
นั่นนะยิ่งแล้วใหญ่ เดี๋ยวคุณด้าเธอยิ่งโกรธ เธอค่อนข้างที่จะเป็นคนที่ถือตัว
ไม่ใช่ค่อนข้าง เธอถือตัวแบบสุดๆเลยนะ มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าผมยิ่งอยากแกล้งเธอเข้าไปใหญ่
อืม ไม่ไหว
ถ้าคุณด้าเธอโกรธจริงๆนะครับ ผมจะไปปูผ้าขาวแล้วกราบเธองามๆเลยนะ น้าโชคฮะ
อืม
ทำไมน้าดูห่วงเขาจังเลยอะ
เพราะว่าเขาเป็นผู้หญิง อยู่ตามลำพังอายุก็ยังน้อย ถ้าเรามีอะไรช่วยเหลือได้ก็ช่วยกันไปสิ
แล้วน้าว่าเธออายุประมาณเท่าไหร่
จบโท เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย ก็น่าจะประมาณสัก ยี่สิบห้ายี่สิบหกมั้ง
แต่ผมดูเธอเหมือนเพิ่งอายุสิบแปดเอง แต่เธอเตะจุ้ยเสมือนคนอายุสามสิบเลยนะนะ
หิน นิสัยผู้ชายนะเขาไม่นินทาผู้หญิงลับหลังกันหรอกนะ
<laughs> ใครบอกว่าผมนินทาล่ะครับ ผมออกจะชื่นชมเธอ จริงๆนะนะ
ที่จริง พี่ว่าเราควรจะอยู่ห่างเขาให้มากที่สุด แต่ในเมื่อเขามาอยู่ใกล้เราอย่างเงี้ย เราก็จำเป็นที่จะต้องดูแลเขาให้ดี พี่เคยเห็นเขาหนสองหนที่ตลาด เขาดูดีมากนะโชค เรียบร้อย อ่อนโยน ไม่เห็นจะเหมือนกับ แต่เขาก็เหมือนพ่อเหมือนแม่เขา
บุคลิกท่าทางเขาเนี่ยเหมือนหมอโชติ แต่วิธีการมองคนเนี่ยเหมือนหมอพลอย
พี่ได้ข่าวว่าเขาเก่งมากนะ คงแก่เรียน เลือดพ่อเลือดแม่แรง เห็นว่าอีกไม่นานก็จะไปทำปริญญาเอกละ อายุเนี่ยคงจะไม่ต่างจากยายงามสักเท่าไหร่ แต่เขาได้เรื่องได้ราวเป็นถึงครูบาอาจารย์ละ ยายงามศักดิ์ของเราสิ ยังไม่เป็นโลเป็นพายเลย
ไม่จริงอะ งามไม่ใช่เด็กเหลวไหล งามเป็นคนที่รักโลก รักมนุษย์ รักชีวิต ผมเลี้ยงหลานผมมาให้แกเป็นคนดี เลี้ยงอย่างที่ผม อยากจะเลี้ยงลูกของผมเอง ลูกที่ผมเสียไปยังไม่มีวันจะได้กลับคืนมา
คล้ำไปนะลูก ก็ไปอาบแดดมานี่ค่ะ อืม ชื่นใจของแม่ อืม แม่คิดถึงจังเลยลูก เออชื่นใจเออ
อ้าวด้ามาแล้วพ่อกำลังจะให้สะอางไปตามอยู่พอดี
นั่งลงสิดา
อ่ะลูกนั่ง นั่ง
คุณเพชรเพิ่งมาถึงเหรอคะ
อืม ราวสิบห้านาทีได้ แล้วเธอล่ะเพิ่งมาถึงเหรอ
ค่ะ หนูไม่ทราบว่าคุณเพชรจะกลับมาวันนี้ไม่อย่างนั้นหนูคงกลับมาตั้งแต่เมื่อคืนวาน
พอดีคุณเพชรก็เปลี่ยนตั๋วได้น่ะทีแรกว่าจะไปช้อปปิ้งก่อนไม่ใช่เหรอลูก
อืมค่ะ เบื่อค่ะก็เลยบินตรงมาเลย
เออถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูบ้านไหมด้าเขาตกแต่งมาเรียบร้อยแล้ว
อ๋อเหรอคะ ก็ได้ค่ะไปดูเลยก็ได้
เออ
ไม่อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเหรอลูก
ไปที่นู่นเลยก็ได้ค่ะ แล้วกระเป๋าล่ะคะให้ใครยกไปยังคะ
เออว่าไงสะอาง
เรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ก็ไป
อ่าแล้วไปกัน
เป็นไงจ้ะลูก
เพชรว่าห้องขาวด้านหน้าดูดีกว่าตั้งเยอะนะคะ
แม่เห็นว่าด้านนี้มันเงียบดีก็เลยให้ด้านน่ะเขาจัดเป็นห้องทำงานให้ และมุมนี้สงบ สำหรับลูกดีนะจ๊ะ เป็นไงลูก
ก็แต่งตามแคตตาล็อกไปหน่อยค่ะ มันก็เลยดูไม่มี character
ด้าไม่คิดว่า
อืมเอาละเอาละ ยังไงก็ขอบใจนะที่ดูแลให้ ฉันคงเปลี่ยนแปลงอะไรนิดหน่อย
เอาสิจ๊ะมันเป็นบ้านของหนูนี่จ๊ะ ดีใจจริงๆเลยลูกที่ลูกกลับมาอยู่บ้านเราสักทีนึง
พ่อมีของขวัญต้อนรับการกลับบ้านด้วยนะลูก
เหรอคะ
อืม
ขอบคุณค่ะ
คิดถึงจังลูก
ลูกจ๋าหิวนมหรือยังจ๊ะ เดี๋ยวแม่จะเอานมให้ลูกกินนะจ๊ะ ลูกจ๋า คุณเพชรมาแล้วจ้ะไปหาคุณเพชรกันเลยนะจ๊ะลูก
นี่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 
คุณเพชร
ออกไปพ้นหน้าฉัน
คุณเพชรขาดูลูกของหนูสิคะ
ฉันบอกให้แกออกไป ไปเดี๋ยวนี้นะ ออกไปสิ
อะไรลูกฮะ
ทำไมพี่เพชรเขาถึงเกลียดตาล่ะคะ
โอ้ทำไมพูดอย่างนั้นนะลูกพี่เพชรนะเขาแค่ไม่คุ้นกับหนูเท่านั้นอ่ะเขาเคยเป็นลูกคนเดียวมาตั้งสิบกว่าปีอยู่ๆก็มีด้ามาเป็นน้องเขาก็ไม่ชินนะสิและอย่างตอนนี้พี่เขากำลังวุ่นๆเรื่องการเรียนรู้ไหมลูก
อืม